เพืพึงพากันตั้งใจสำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่การที่จิตใจมันจะตั้งมั่นอยู่ได้อาศัยสติสัมปัจชัญญะเป็นเครื่องประครับประคองไว้ ถ้าไม่ได้อาศัยสติแล้วจิตใจนี่ย่อมเลรวนไปทั่วตั้งมั่นอยู่ไม่ได้เลยรวมจิตใจของนนสเขาวต เพื่อพากันตั้งใจสำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่การที่จิตใจมันจะตั้งมั่นอยู่ใดอาศัยสติสัมปัจชัญญะเป็นเครื่องประครับประคองไว้ เ้าไม่ได้อาศัยสติแล้วคิดใจนี่ย่อมเลรวนไปทั่วสั้งมั่นอยู่ไม่ได้เลยกิเลสมันจูงไปตามประสงค์เพราะนั้นการที่เรามาปฏิบัติธรรมกันนี้ก็หมายความว่าเรามาฝึกสตินี่เีลย สติแปลว่าความระลึกได้ในสติในที่นี้หมายเอาระลึกเข้ามาที่กายระลึกเข้ามาที่ใจสมปัจชัญนี้ความรู้ตัวควรู้ว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ในขณะนี้นะในขณะนี้ตนกำลังนั่งสมาธิอยู่ กำลังน้อมใจลงถูกความสงบไม่ใช่เวลาทำการงานไม่ใช่เวลาคิดอ่านการงานต่างๆเป็นหน้าที่ของสมปัจฉญะจะรู้สึกตัวอย่างนี้เมื่อรู้อย่างนี้แล้วมันก็สติก็กำกับจิตไว้เรื่อย เม่อมันคิดส่งสายไปตามการงานต่างๆบ้างเม่อมันคิดเกี่ยวข้องกับบุคคลบ้างอะไรโมนี้ห้ามจิตไวเรื่อยไปถึงลมหายใจเข้าหายใจออกพร้อมด้วยสติห้ามจิตไว้พร้อม อย่างนี้นะจิตมันยังจะสงบตั้งมั่นลงได้ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้จิตจะสงบไม่ได้เลยหายใจเข้าก็กำหนดรู้รู้ว่าจิตตั้งมั่นอยู่สงบอยู่หายใจออกก็กำหนดรู้ รู้ว่าจิตตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันไม่พุ่งสั้นไปทางอื่นหรือว่าจิตฟุ่งสั้นก็รู้รู้ทั้งสองอย่างนั่นแหละอย่างใดมันเกิดขึ้นเราก็รู้อย่างนั้นความคิดก็สักแต่ว่าความคิดที่ท่านเรียกว่าธรรมารมนั่นะ ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนอะไรก็เตือนตนเข้าไปอย่างนั้นความจริงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนความคิดมันจะมีตัวอยู่ที่ไหนละ่ะไม่มีตัวมีตนอะไรแต่เมื่อจิตมันหลงแล้วมันเข้าใจผิดคิดว่าความคิดนั้นเป็นตัวเป็นตนอ คิดทางเงินหาทองอ่ไนี้เข้าใจว่าความคิดนั้นเป็นเงินเป็นทองไปจริงๆงนี่นะได้เงินได้ทองมาหัวตามสังขารที่มันพุงแต่งสัญญาความจำหมายอะไรสำคัญว่าตนจะได้เงินได้ทองมาจริงๆนี่เระเรียกว่ามันขาดสัมปชัญญะอืม ความใคร่ครวนความกำหนดรู้ความเลือกเฟ้นความคิดความนึกตัวเองดังนั้นเราต้องกำหนดรู้รู้จักเลือกเฟ้นความคิดเราเมื่อเราคิดไปในทางที่มันถูกต้องแล้วมันก็ไม่เดือดร้อนอะไรจิตใจนะ เช่นอย่างบริกรรมพุทโธอย่างนี้นะถ้าถ้าพุทโธนั้นให้กำกับอยู่กับจิตแต่อย่าส่งออกไปข้างนอกจิตมันก็ไม่ไปไหนอะ่ะมันก็อยู่อย่างนี้นะหรือเราดำริเอ็นเรื่องดูร่างกายสังขารอย่างนี้นะร่างกายนี้มันเป็นของเราจริงหรือหรือไม่ใช่ของเรา เรากำหนดเพ่งอยู่ภายในนี่ดูอยู่มันก็เห็นชัดเลยว่าไม่ใช่ของเราเมื่อเป็นเช่นนี้ความคิดอันนั้นมันก็ไม่พุ่งท่าไปทางไหนอะเมื่อเห็นร่างกายนี่ไม่ใช่ของเราของเขาแล้วสิ่งอื่นนอกร่างกายนี่ออกไปมันก็ยิ่งแล้วยิ่งไม่ใช่ของเราของเขาอะไร เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกอันนี้แล้วก็แตกดับอยู่กับโลกอันนี้ไม่ไปไหนบรรดาสัรพรูปทั้งหลายจะเป็นรูปสัตว์ที่มีวิญญาณคลองก็ตามเป็นรูปที่ไม่มีวิญญาณคลองก็ตามรูปลูกร,รูปที่ไม่มีวิญญาณคลองนะ่ะมีเยอะ นับเอาตั้งแต่เงินทองผ้านุ่งผ้าหม่มที่อยู่ที่อาศัยมุนีออกไปนะมนันร้วนแต่รูปที่ไม่มีวิญญาณคลองทั้งนั้นเลยทั้งนั้น <c oughs> สับบังรูปังรูปทั้งหมดกดสักว่าแต่รูปเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโซหมัสมินันไม่เป็นเรานะเมโซอัตตาตินั่นไม่ใส่ถั่วตนของเราพระพุทธเจ้าสอนไว้ในอนัตตาลัคณสูตรนนัต้องให้ดำริอย่างนั้นเตือนใจของตนอย่างนั้นพอใจในมันหลงสิ่งต่างๆในโลกนี้เริ่มตั้งแต่ร่างกายนี่เนี่ยออกไป มันหลงสำคัญเาเป็นของเราของเขามานับชาติไม่ทวนแล้วมันหลงกันอยู่เนี่ยเกิดมาชาติใดก็ได,เได้เพราะฉะนั้นมันถึงได้มาเกิดมาแล้วต้องมาสร้างบ้านสร้างเรือนต้องมีเมียมีลูกขึ้นมา อ้าวนั่นเมียเรานั่นลูกเรามันถือมันอยู่งั้นแหละจนวันตายนู่นมันก็ยังถือว่าเราจะตายภาคจากลูกเมียจากลูกเราเมียเรานั่นความหลงอันนั้นนะจะว่าแต่มันจะหลงอยู่ในเมื่อเวลายังปกติอยู่นี่เลยเวลาจวนจะทิ้นล้มนั่นก็ยังว่าของเราอยู่ นี่ตองพี่นาดูให้ดีไอ้กิจที่มันหลงอย่างนี้มามันนับชาติไม่ทวนแล้วที่ร่วงแล้วมามาวันนี้เราได้มาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วแล้วเมื่อมาภาวนาเพ่งพี่นาดูนะ่ะมันก็เป็นความจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าแสดงว่าทุกสิ่งไม่ใช่ของเรา เรามาน้อมจิตใจให้เห็นไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้อย่าอย่าเห็นไปตามที่ตนเคยเห็นมาเคยยึดเคยถือมาเหอที่ตนเคยเห็นเคยยึดถือมามันไม่ถูกมันผิดทางมันเป็นอุปาทานถือมันในของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มันก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นเนี่ยล่าไปเมื่อตายไปแล้วอุปทานความยึดมั่นในรูปในน้ำอันนี้ยังมีโ่มันก็เป็นตัวกรรมนำให้ไปเกิดกับรูปกับน้ำอันนี้แหละอีกเกิดมาแล้วก็มาเผชิญกับความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ทนด้ยากลำบากอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าใจพบใจก็ดีถ้าว่ามีความสุขก็เป็นความสุขชั่วคราวอย่างที่เคยพูดมาเวลาใดโลกภัยไม่เบียดเบียนกินได้นอนหลับแล้วถือว่ามีความสุขสบายดีเวลานั้นสำหรับคนหนุ่มคนสาวแล้วสนุกเพลิดเพลิน้าเต็มที่ นึกว่าตนจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายง่ายนี่แหละในขณะที่เพลิดเพลินมัวเมาไปในการมคุณเช่นนั้นน่ะก็ไม่ไม่ได้ทำบุญกุศลอะไรไม่ได้ทำความดีอะไรใจมีแต่ไปจดจ่ออยู่แต่ในรูปเสียงกลิ่นรสเกิื่อนสัมผัสที่ตนรักให้พอใจต่างๆนั่น นี่แต่แสวงหาสิ่งที่ตนต้องการนั่นโดยส่วนเดียวไม่ทบทวนหวนนึกเข้ามาดูชีวิตเนี่ยมันจะไปกันได้แค่ไหนมันจะอยู่ไปได้สักกี่วันกี่ปีกี่เดือนมันไม่หวนมาคิดคำนึงถึงเรื่องคนเราส่วนมากส่วนมากมันเป็นอย่างนั้น ไม่ได้คิดคำนึงถึงเพราะมันไม่คิดคำนึงถึงชีวิตอันมีประมาณน้อยนี่แนหะ่ะมันจึงในมัวเมาประมาทไม่คิดสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่กล้าขึ้นในตนแทบจะไม่เชื่อว่าบุญกุศลจะนำตนในพ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารมันไม่ได้คิดเลยคนส่วนมากเป็นอย่างนั้น มันคิดเห็นแต่เงินนู้นเน่ยจะทำตนให้พ้นทุกข์ไปได้ดนิ่นหาแต่เงินแต่ทองกันอยู่งั้นไม่หาบุญนะแต่ว่าคนบางคนบางพวกนะ่ะมันตื่นตัวได้รู้ตัวได้ก็แสวงบุญนะเหมือนอย่างคนทุกวันนี้นะทางเขามรานาคมมันสะดวกเมื่อพิจารณาเห็นว่า ที่ไหนเป็นเนื้อนาบุญอันดีงามก็ไปหวานเพืิดคือให้ทานลงในที่นั้นจะใกล้ก็ไม่ว่าไกลก็ไม่ว่าเพราะว่าทางรถทางลาม,มันไปได้แม้แต่ปากภูเขาเรากอเ่ากเขาก็ทำไปถึงอันนี้ แสดงถึงความตื่นตัวของคนบางคนบางพวกก็มไม่นิ่งนอนใจเพราะว่าไม่ไว้ใจในชีวิตไม่ทราบว่าความตายมันจะมาตัดรอนเอาเวลาไหนรู้ไม่ได้เลยบางคนก็ไม่ทันได้รู้ตัวเลยความตายมันแทรกเข้ามาทันทีเลย อย่างที่ร่วงแล้วมานั่นแหละมันเป็นยางน้นหมดหมดมันบางคนนะมันก็ตายอย่างรวดเร็วก็มีบางคนก็นานตายเจ็บไข้ได้ป่วยทรมานไปนานกลัวจะตายอัน้าผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยลงไปนานไปแล้วก็ ไม่มีโอกาสที่จะได้ทําบุญสุนทานได้สเสวยแต่ทุกขเวสนาอยู่ในใจผู้ที่ไม่ได้ภาวนานะผู้ได้ฝึกฝนอบรมตนไปก่อนเจ็บป่วยไข้ก็ยังชั่วน้อยได้ภาวนาได้กำหนดรู้เท่าได้กำหนดรู้เท่าสังขารร่างกายนี้ อยู่เสมอไปกันเมื่อเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยลงมันก็กำหนดรู้ได้แบบน,นี้รู้เท่าได้พออดก็อดพอทนก็ทนไม่แสดงอาการทุรนทุร,รายเกินขอบเขตไอ้ผู้ที่ได้ภาวนาได้ฟังคำสอนของมุทิเจ้าว,ว่าทุกนะ่ะเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เท่า ไม่ใช่ละละไม่ได้ในเมื่อขันห้านี่ยังมีอยู่ตราบใดทุกก็มีอยู่ตราบนั้นถ้าตนยังอาศัยขันห้านี้อยู่ตราบใดก็เท่ากับว่าอาศัยทุกอยู่นั่นแหละดังนั้นเราก็ทําความรู้เท่าคนไม่ทําความรู้เท่าทุกหนักเข้าพอๆเข้าไป หาทางออกทางไหนไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายนั่นแหละคนไม่รู้เท่าทุกเนอะืนก็คิดสั้นนะ่ะคิดฆ่าตัวตายเมื่อตายไปแล้วเราจะสบายความเข้าใจอันนั้นที่จริงเข้าใจผิดนี้มันจะตายอะไรเมื่อมันมันจะสบายอะไรอ่ะ ไอ้ตนฆ่าตัวเองมันก็เหมือนกับตนไปฆ่าคนอื่นให้ตายนั่นแหละเพราะตนเองก็เป็นสัตว์โลกผู้หนึ่งปาโนแปลว่าสัตว์มีชีวิตนี่นะปานะสั้นยิโตนจิตคิดจะฆ่าสัมมาวายาโม О. ทำความเพียรที่จะฆ่าสัตว์นั้นให้ตายและสัตว์นั้นตายด้วยความเพียรน,นั้นไอ ตนเองก็เป็นสัตว์โลกกับเขาผู้หนึ่งอย่างนี้ตนเองคิดฆ่าตนเองมันก็เท่ากับคิดฆ่าผู้อื่นนะเนี่ยก็ฆ่าสัตว์นั่นเองเนี่ยพูดง่ายเนี่ยมันจะได้สบายยังไงไปโลกหน้ากรรมเวรนี่มันก็ติดตอยห้อยตามไปนําไปสู่นรกอบายภูมิหน่งห่อนจากนารกมาเอา้า กรรมนั้นมันยังไม่หมดมันก็ติดซอยห้อยตามมา